ท้องผูกถ่ายลำบากนะครับ สามสี่ วันถ่ายทีหรือบางคนแบบเป็นอาทิตย์กว่าจะถ่ายนะฮะปัญหาที่ตามมาทำให้เราแบบอืดแน่นท้องนะครับพุงป่องไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวทีนี้เวลาเราจะถ่ายคือเบ่งไม่ออกเบ่งยังไงก็ไม่ออกก็จะทำให้เราถ่ายแข็งนะครับต้องเบ่งเยอะรู้สึกถ่ายไม่สุดถ่ายออกน้อยถ่ายไม่โล่งนะฮะสวัสดีครับผมนายแพทย์วัสสานะครับหรือหมอฟุกนะครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีลดอาการท้องผูกที่เราสามารถทำเองได้อย่างแรกเลยนะครับทานผักผลไม้เยอะๆหรือทานอาหารที่มีไฟเบอร์สูงอย่างที่สองดื่มน้ำเยอะๆดังนั้นถ้าเราดื่มน้ำน้อยเนี่ยร่างกายเราจะไปดูดน้ำกลับจากมื้ออาหารที่เราทานเข้าไปทำให้อุจจาระที่ตกค้างในลำไส้เนี่ยมันแข็งก็จะถ่ายยากอย่างที่สามปกติแล้วเนี่ยเราจะปวดถ่ายตอนตื่นนอนตอนเช้าหรือไม่ก็หลังทานอาหารเช้าดังนั้นนะครับควรจะทานอาหารเช้าให้ตรงเวลาอย่างที่สี่นะครับแนะนำให้ออกกำลังกายตอนเช้านะครับเพราะว่าเวลาเราไปวิ่งตอนเช้าเนี่ยลำไส้เราขยับเคลื่อนตัวก็จะช่วยทำให้กระตุ้นความรู้สึกปวดถ่ายได้ระดับหนึ่งด้วยอย่างที่ห้านะครับให้ฝึกนั่งถ่ายตอนเช้าวันละประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีให้ร่างกายเคยชินนะครับเพราะว่ามันจะทำให้การตอบสนองของการขับถ่ายของเราเนี่ยค่อยๆดีขึ้นอย่างที่หกท่าในการนั่งถ่ายก็สำคัญสำหรับบางคนที่รู้สึกว่าท่านั่งมีปัญหานะครับให้หามานั่งเตี้ยๆมาลองขาให้เราเหยียบจะให้มุมในการขับถ่ายดีขึ้นนะครับทั้งหมดหกข้อที่หมอบอกไปนะครับจะทำให้การขับถ่ายเราดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับแนะนำให้ทำต่อเนื่องนะครับส่วนถ้าใครจะทานพวกอาหารเสริมนะครับก็แนะนำให้ทานตัวที่แบบว่าผลิตจากธรรมชาตินะครับแล้วก็ต้องมีเลขอย.ชัดเจนนะครับเลือกทานที่ปลอดภัยกับเราเพราะว่าบางทีแบบทานต่อเนื่องนานๆเนี่ยจะได้ไม่มีผลกับร่างกายเนาะ